วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2530 หรือวันนี้เมื่อ 37 ปีที่แล้ว ตรงกับวันอังคาร ณ พุทธสถานสันติอโศก กรุงเทพมหานคร มีการประชุมอปริหานิยธรรมของหมู่สมณะที่สันติอโศก ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ หมู่สมณะมีมติให้ปรับเวลาของการรับกิจนิมนต์ไปประชุมกลุ่มญาติธรรมในจังหวัดต่างๆ ออกไปอีก คือปกติจะรับกิจนิมนต์ไปประชุมกับญาติธรรมกลุ่มต่างๆ 1 ครั้งต่อ 1 เดือน ก็ปรับเป็น 3 เดือนต่อ 1 ครั้ง